สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการอาหารท้ายครัว
อาหารท้ายครัว
ดิฉันนางสาวจิรลักษณ์จันแก้วค่ะ
และดิฉันนางสาวนิตศรา คงนุกูล ผู้ดำเนินรายการค่ะ
วันนี้เราพบกับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านของเราที่จะมาทำเมนูอาหารสุดประหยัด และมีวัตถุดิบหลักคือมาม่าค่ะ
ค่ะหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหน หรือว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้องครัวนะคะ มาพบกับแขกรับเชิญท่านแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยพัฒน์
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณชัยพัฒน์จะทำเมนูอะไรคะวันนี้
วันนี้ผมจะมาทำสปาเกตตี้เส้นมาม่านะครับ
แล้ววัตถุดิบของคุณชัยพัฒน์มีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบก็จะมีซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศบดนะครับ เอาไปต้มแล้วก็นำเปลือกเพื่อง่ายต่อการเอาเปลือกออกนะครับ แล้วก็บดเอาแต่เนื้อไม่เอาเปลือกครับ แล้วก็มีเส้นมาม่าที่เป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็มีหอมใหญ่แครอทแล้วก็ถั่วลันเตา มีพริกไทยดำบดละเอียดนะครับ แล้วก็มีหมูสับ แล้วก็มีผักชีนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็รู้รายละเอียดของคุณชัยพัฒน์แล้วไปดูท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับท่านที่สองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอนุชา
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณอนุชาจะนำเสนอเมนูอะไรคะ
วันนี้จะเสนอเมนู หมูหมักเกล็ดมาม่านะครับ ซึ่งมีวัตถุดิบหลักคือมาม่าซึ่งจะไปตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มีหมูสับ ซึ่งจะหมักกับกระเทียม รากผักชี พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็ไข่ซึ่งจะนำมาชุบหมูนะครับ
ค่ะอาหารจะน่าทานขนาดไหนเดี๋ยวเรากลับมาชมกันอีกครั้งนะคะ ไปที่คนสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูท่านสุดท้ายกันนะคะว่าเขาจะทำเมนูอะไรแล้วก็หน้าตาอะไรเป็นแบบไหน วัตถุดิบจะใช้อะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณสราวุธ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่อเมนูของคุณที่จะทำอะค่ะ ชื่อเมนูอะไรคะ
มาม่าต้มยำหมูทอดครับ
แล้ววัตถุดิบที่คุณใช้มีอะไรบ้างคะ
มีแครอทมีหัวไชเท้า เห็ดเข็มทอง กุ้ง หมูบดนะครับ ผสมกับกุ้งสับ แล้วก็แป้งโกกิ รากผักชี ผักชี แล้วก็ผักกาดขาวครับ
ค่ะ แล้ววิธีขั้นตอนการทำจะเริ่มจากตรงไหนก่อนคะ
เริ่มจากนำหมูกับกุ้งมาสับด้วยกันแล้ว หมักด้วยรากผักชี กระเทียม แล้วก็ พริกไทยป่น ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ
ค่ะ เราจะมารอชิมกันนะคะว่าของคุณสราวุธจะอร่อยเหมือนข ของคุณ ชัยพัฒน์หรือเปล่าคะ เอาละค่ะตอนนี้มาถึงวิธีการทำนะคะว่าเราจะมาดูว่าคุณชัยพัฒน์จะทำยังไงค่ะ ชัยพัฒน์คะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ก็ตั้งกระทะเตรียมทำซอสสำหรับทำ ซอสของสปาเกตตี้ครับ
แล้วส่วนเส้นนะคะ
เส้นนั้นก็นำไปลวกไว้แล้วครับ
อ๋อเอาอุปกรณ์เอาวัตถุดิบที่คุณทำเมื่อกี้ค่ะ มาลงในนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรสชาติที่คุณคิดว่าจะทำมาค่ะเป็นรสชาติยังไงคะ
รสชาติที่ทำ ก็ จะออกมาประมาณว่า มันๆแล้วก็หอมซอสมะเขือเทศครับ
ทำอะไรกันต่ออีกต่อไป
จะไม่ตัดเสียงออกหมดเลยใช่ไหม
ยกด้วยได้ไหม
เดี๋ยวพูดนะ
อืม
ค่ะและตอนนี้ของคุณชัยพัฒน์ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะของกับสปาเกตตี้มาม่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าจะอร่อยไหมคะ เอาละค่ะตอนนี้มาถึงขั้นตอนการชิมค่ะที่ดิฉันรอคอยมานานมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองฝึกทำดูนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูท่านต่อไปกันเลยนะคะ กับคุณอนุชาค่ะ ว่าจะอาหารจะแตกต่างจากคุณชัยพัฒน์ขนาดไหนตามมาเลยค่ะ ค่ะ คุณอนุชานี่เราหมักหมูเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ครับเนี่ยจะทำการหมักหมูนะครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยเป็นกระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ที่ตำพอแหลกๆนะครับ มาหมักกับหมูนะครับ เราจะ ทำการ ให้ หมักหมูให้มันทั่วๆนะครับ เครื่องเติมน้ำปลานิดหน่อยนะครับ
ส่วนรสชาติ
ซึ่งหมูนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็นำไป ทอดได้เลยครับ
อยากจะเตรียมขึ้นมาด้วย นี่ใส่กระเทียมก็เลย ใส่ กระเทียม รากผักชี
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงของคุณอนุชาแล้วนะคะ จะมาชิมว่า ฝีมือของคุณอนุชา จะอร่อยขนาดไหน ต้องลองชิมดู มีมาม่ากรอบๆด้วย น่ากินค่ะ อันนี้มีหน้าตาเป็นยังไง เอาเลย เอานะ อย่าเพิ่ง
นี่แบงค์
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงของคุณอนุชานะคะ เสร็จแล้วค่ะหน้าตาของ
ผักชี
มาม่าซุปมาม่าค่ะตอนนี้มาถึงการทำหน้ากระทะหน้าเตาเลยนะคะ อยากรู้ว่าคุณธนภพ ตอนนี้จะทำอะไรคะ
จะทำ นำหมูมาปั้นเป็นก้อนครับแล้วนำไปชุบไข่ต่อด้วยชุบแป้งโกกิครับ
รออะไรกัน
รอน้ำมันให้เดือดครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าว่าเสร็จแล้วจะรสชาติเป็นยังไงจะอร่อยขนาดไหนค่ะ
ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะครับ
และนี่ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะนี่
เป็นการนำผักมาลวกครับ โดยนำ ใส่แครอทก่อนตามด้วยหัวไชเท้าครับ ให้หัวไชเท้าสุกก่อน แล้วจึงใส่เห็ดเข็มทองทีหลังครับ
ต้มแล้ว ต้มผสมกับอะไรบ้างอะคะคือต้องเอามาม่าลงไปคลุกหรืออะไรคะ
ไม่ต้องใช้ครับ คือตอนนี้แค่ต้องการลวกผักให้สุกเท่านั้นครับ
อ๋อนี่คือการลวก
ครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตัดออกมา ค่อยตัดออก แค่นี้นี่แหละที่เราต้องการ น้ำต้องเดือดนะครับ เพื่อไม่ให้หมู มีกลิ่นคาวครับ โดยการนำหมูสับมาลวก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอาขึ้นเลย แป๊บนึงซุปนะครับ น้ำซุปได้จากการ ลวกหมูสับนะครับ จากนั้นก็ใส่เส้นมาม่าลงไป
งั้นสาบานว่าออกแรงนะ
ถ่ายอยู่ไหม ลวกให้เส้นพอเหนียวพอประมาณครับ เอาน้ำออกด้วยก็ได้
เอาไปถึงที่เขาก่อน
เนี่ยเหมือนเด็กเรามาตีกับปาก
ตีกับสาก็ตัดแตกเลย
ช้อน
เอาหมูอ่ะ
กินใช่ไหมล่ะ
เอาละค่ะอย่างอาหารของคุณสารวุฒิก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาถึงทดวิธีการชิมค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนคะ คลุกก่อนไหมคะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ อันไหน
ตามจริงเบลต้องเป็นคนคลุกเอง
จะอร่อยแค่ไหน
หมูจืดจัง
อร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งหมุนถึงเครื่องถึงรสเลยค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปชิมก่อนนะคะ
ไม่กินหมูสับ
ว่าจะอร่อยแค่ไหนคะ
ไม่กินหมูสับ
ตอนนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำบ้านจินดาโชติค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ